สวัสดีครับอยู่กับวันที่สองนะครับที่ผมจะมาฝึก ollie นะครับหรือเรียกง่ายๆว่า อี พี ที่สองครับ มาครับผมเดี๋ยวผมจะไปฝึก ollie นะครับ Ollie ก็ไม่ค่อยได้นะ เพิ่งฝึกนะครับ Ollie ไม่ค่อยขึ้นนะ Ollie ปุ๊บชอบกดหน้าตลอดเลยอะ เป็นไรครับเนี่ย Ollie นะครับไม่ค่อยขึ้นนะ ขึ้นไหมครับขึ้นไหม ช่วยคอมเมนต์บอกผมที ไม่ขึ้น เมื่อกี้ไม่ขึ้น